คุณเป็นคนของเงียนนะ ผมแกล้งว่าผมอ่ะ เฮ้ย ว่าผมแกล้งอะเอ้ยจะแบบเอ้ย พอดี อย่าคิดว่าผมจะแกล้งไว้ได้ ผมรู้ดีสสมองอันเซ็กซี่ เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งบล็อกน้อง ไอพี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งบล็อกน้อง อย่าเพิ่งบล็อกน้อง เจอ ไอ้ น้องขอโทษ พี่มัน น้องขอโทษ กูจะโดนพี่ด่าสัตว์เลย ขอโทษครับ จบจากคลิปนี้นะคะเราจะยุติกันแกล้ง ไปแล้ว อ่ะทุกคนถ้าไม่เห็นเราอยู่ในคลิปถ้าไม่เห็นเราอยู่จากนี้นะคะผมว่าเพราะว่าคนนี้นะคะมันฆ่าผมไปแล้ว น้องขอโทษ ไม่เป็นไรอยู่อุตรดิตถ์ไกลกว่า อยู่ระยอง น้องขอโทษ แล้วก็เห็นหลังกล้องมากเลย น้องขอโทษ น้องทำอะไรผิดอ่ะ น้องขอโทษน้องไม่ได้ทำอะไรผิดน้องแค่ ไม่เป็นเลย ถ้าพี่ดูคลิปนี้ก็ขอโทษครับ พี่ลองเฮ้ยอย่าเพิ่งไปมาคุยกับน้องก่อน ก็คือกูได้เพิ่งถ่ายคลิปตอนแกล้งเสร็จแล้วตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะแกล้งหรอกอยู่ดีก็เฮ้ยปิ๊งไอเดีย อย่าเพิ่งแกล้งเอ้ยอย่าเพิ่งบอกน้อง อย่าเพิ่งบอกน้อง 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 แค่นี้แหละ บาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย แล้วก็คลิปนะครับที่แกล้งพี่เขาก่อนหน้านั้นก็จะเข้ามาแทนนะครับเพราะว่าผมต้องแกล้งผมต้องเขาเรียกอะไร ผมต้องเอาคลิปนี้ลงก่อนแล้วก็คลิปหลังๆลงมานะที่ที่จะเอาลงมาเพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่า อะไรไม่รู้ บาย
ฉันไม่โหดฉันไม่โหดน้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูแล้วก็ทาง